ชายาริมทาง บทที่ 83 จูกงกง เป็นท่านนี่เอง เมื่อมาถึงห้องโถง ซึ่งพ่อบ้านให้คนที่มาจากในวังรออยู่ ฮวาเฉินก็ทักทายอีกฝ่ายทันที วันนี้ก็เป็นท่านหญิงเยี่ยที่ให้ท่านมาหรือ ไม่ใช่หรอกพะยะค่ะ เป็นฝ่าบาทมีรับสั่งให้กระหม่อมมาพะยะค่ะ ขันทีอาวุโสพูดด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ คำถามเช่นนี้เขาเพิ่งจะเคยได้ยินนี่ล่ะ เมื่ออีกฝ่ายพูดด้วยแล้ว นางก็นึกได้ จริงสิ เรื่องนี้ไม่ใช่ท่านอ๋องเป็นคนจัดการเสียหน่อย นางถามอะไรแปลกประหลาดออกไปใช่หรือไม่ สิ่งของทั้งหมดนี้คือฝ่าบาทพระราชทานมาให้อย่างนั้นหรือ พระชายาสาวมองไปรอบๆด้วยความสนใจ เยอะมากมายทีเดียว ถูกแล้วพะยะค่ะ เมื่อจูกงกงตอบรับ ทุกคนในห้องก็เงียบสนิท พระชายาพะยะค่ะ พ่อบ้านสะกิดแขนเจ้านายตรงหน้า เหตุใดพระชายาไม่กล่าวคำขอบคุณออกไปเสียทีนะ หืม เมื่อพระชายามองมาทางพ่อบ้านประจำจวนพักหนึ่ง และเห็นเขาทำหน้าเหมือนมีอะไรอยากจะพูดแล้ว อะ จูกงกง ขอบคุณท่านมากที่มาในวันนี้ เป็นหน้าที่ของกระหม่อมอยู่แล้วพะยะค่ะ จูกงกงประสานมือก้มศีรษะ พร้อมยื่นมือไปรับของจากมือของพ่อบ้านประจำจวน ท่านพ่อบ้าน เมื่อครู่ส่งอะไรให้เขาหรือ นางคิดว่าจะถามเช่นนี้ แต่เมื่อเห็นพ่อบ้านสูงวัยถลึงตาใส่ ก็รีบเปลี่ยนคำ เมื่อจูกงกงไปแล้ว ก็ให้จัดเก็บของตามปกตินะ พะยะค่ะพระชายา พ่อบ้านถอนหายใจ ส่วนจูกงกงหลุดหัวเราะออกมา จนต้องแสร้งทำเป็นไอ เอาเป็นว่าพวกข้าขอตัวก่อน คารวะพระชายาพะยะค่ะ จูกงกงและบรรดาขันทีที่มาด้วย ต่างก็ทำความเคารพและอำลาอีกฝ่าย ฮวาเฉินปิดปากเงียบ ทำเพียงพยักหน้าให้เล็กน้อย แต่ในใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เฮ้อ ฮวาเฉินถอนหายใจเฮือกใหญ่ เมื่อผู้ที่มาเยี่ยมเยือนกลับกันไปหมด พ่อบ้าน เมื่อครู่นี้ กระหม่อมให้รางวัลที่พวกเขานำของที่ฝ่าบาทพระราชทานมาให้พะยะค่ะ จำนวนเงินรับรองว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอนพะยะค่ะ พ่อบ้านพยายามเลือกคำพูดที่อธิบายเรื่องราวที่คนตรงหน้าสงสัย โดยไม่ให้คนอื่นสงสัย อ๋อ เออ ทำได้ดีมาก พระชายาสาวพยักหน้าเข้าใจ และกล่าวชมเชย ก่อนจะมองไปยังสิ่งของที่วางกองกินพื้นที่ไปครึ่งห้อง ด้วยความสนใจ ท่านพ่อบ้าน ข้าขอแกะดูของทั้งหมดนี้ได้ไหม ของทั้งหมดนี้คือของของท่านอ๋อง และพระชายาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องถามกระหม่อมหรอกพะยะค่ะ พ่อบ้านกระซิบเสียงเบา เดี๋ยวกระหม่อมจะทำบัญชีของไปด้วย พระชายาอยากดูอะไรก่อนหรือพะยะค่ะ หีบที่ใหญ่ที่สุดนั่น ฮาวาเฉินชี้นิ้วไปยังหีบไม้สีน้ำเงินเข้มใบใหญ่ที่อยู่ใจกลางของทั้งหมด พวกเจ้าไปยกหีบใบนั้นมาเปิดให้พระชายาได้ดูของเสีย ข้าจะเริ่มบันทึกรายการของ ขอรับ บ่าวชายที่รออยู่ด้วยกันทำหน้าที่ตามคำสั่งทันที ของในห้องถูกแบ่งออกเป็นสองกอง กองหนึ่งเป็นกองที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ อีกกองเป็นของที่ตรวจสอบแล้ว อันที่จริงในกองของที่ตรวจสอบแล้วกลับมีกองของเล็กๆอีกกองที่ดูเหมือนพระชายาจะไม่อยากให้สิ่งของเหล่านั้นถูกนำไปเก็บในห้องเก็บของของจวน พระชายาเพคะ พับผ้านี้พระชายาอยากจะนำไปใช้ทำอะไรหรือเพคะ เซียงเซียวถามถึงพับผ้าสีงาช้างที่คัดแยกเอาไว้จากพับผ้าอื่นๆ ไม่รู้สิ ข้าคิดว่ามันสวยดี ก็เลยแยกเอาไว้ก่อน ฮาวาเฉินเห็นว่าสวยดี ก็เลยแยกเอาไว้ จะมีใครคิดว่าแปลกไหมนะ ผ้าพับนี้สวยจริงๆนั่นล่ะเพคะ ถ้านำไปตัดชุดต้องเข้าคู่กับปิ่นงาช้าง ประดับพลอยแดงที่ได้มาจากฝ่าบาทเมื่อครั้งก่อนแน่นอนเลยเพคะ ลู่เหรินแสดงความคิดเห็นขึ้นมาบ้าง รอบนี้ยังมีกำไลแกะสลักทำจากงาช้างมาอีกวง เรียกได้ว่าเข้าชุดกันอย่างดีทีเดียว ครบชุดแล้วจริงๆ ถ้าตัดชุดสำหรับฤดูหนาวตอนนี้เลย จะแปลกหรือไม่ ตัดเป็นเสื้อคลุมกันหนาว น่าจะเหมาะ ครั้งก่อนข้าเห็นชุดของกุ้ยอิง ปักลายดอกเหมยงดงามมากทีเดียว น่าจะเอามาใช้กับชุดนี้บ้าง ฮาวาเฉินลองคิดตาม รู้สึกว่าน่าจะเข้ากันได้ดีอยู่ ดอกเหมยบานในฤดูหนาว เสื้อคลุมกันหนาวของนางก็จะมีลายดอกเหมยปักอยู่ด้วย แล้วถ้าเกิดท่านอ๋องยอมสวมชุดสีเดียวกันก็คงจะดี เหมือนที่อุ๋ยหลงกับราชครูชอบทำเมื่อวันก่อน ตอนที่นางไปหาคนทั้งสอง ทั้งๆที่ไม่ได้ออกไปไหน พวกเขายังสวมชุดที่มีสีสอดคล้องกัน ฮาวาเฉินหัวเราะด้วยความพึงพอใจกับความคิดของตัวเอง พระชายาจะให้ตัดเผื่อขนาดตอนที่ท้องโตขึ้นเลยหรือไม่เพคะ คำถามของลู่เหรินทำเอาความคิดของพระชายาสะดุด นั่นสิ ถึงตอนนั้นท้องก็คงโตขึ้นแล้วใช่หรือไม่ ฮาวาเฉินลูบท้องของตัวเองไปมา เอาอย่างไรดี ตอนนั้นก็ไม่รู้เสียด้วยว่าท้องจะโตขึ้นมาสักเท่าไหร่ เอาไว้รอใกล้ๆ ค่อยตัดก็ได้เพคะ แต่ว่าเรื่องลายดอกเหมยอาจจะปักไม่ทันเพคะ ลู่เหรินเสนอแนะ ยิ่งอยากให้สวย และมีลวดลายเฉพาะตัว อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือน กว่าจะปักเสร็จ ก็อาจจะสวมไม่ได้พอดีตัวแล้ว เก็บผ้าพับนี้ไว้ก่อนก็แล้วกัน ดูท่าทางว่าฤดูหนาวปีนี้ ข้าควรจะสวมชุดที่หนาหน่อยจะดีกว่า เรื่องความสวยงามไม่จำเป็นเท่าไหร่นัก ฮาวาเฉินรู้สึกเสียดายอยู่บ้าง แต่นางก็ตัดใจได้ในทันที ตอนนี้เรื่องเด็กในท้องจะต้องสำคัญที่สุด จริงสิท่านพ่อบ้าน นอกจากหนังสือที่ตระกูลตู้ให้มาเมื่อครั้งก่อน แล้วที่จวนอ๋องมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์อีกหรือไม่ มีแต่ไม่มากนักพะยะค่ะ ท่านอ๋องไม่อ่านและเก็บหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ จะมีก็แค่ที่อู่ซีเคยเอามาทิ้งไว้ที่นี่ ทั้งยังเป็นหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ทั่วไป ไม่ได้เจาะจงที่หญิงตั้งครรภ์เป็นพิเศษ ท่านพ่อบ้านขอรับ บ่าวชายผู้หนึ่งเข้ามาในห้องโถง ก้มศีรษะให้ฮวาเฉินครั้งหนึ่ง ก่อนเดินเข้าไปกระซิบที่ข้างหูของพ่อบ้านประจำจวน พ่อบ้านสูงวัยพยักหน้ารับฟัง ก่อนหันมาถาม พระชายาพะยะค่ะ มีคนนำของขวัญมาให้ พระชายาต้องการจะออกไปต้อนรับหรือไม่พะยะค่ะ ให้พวกเขามาที่นี่ก็ได้นี่ หรือว่าไม่ค่อยเหมาะสม พระชายาสาวถามกลับ นางควรจะหาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาอ่านจริงๆจังๆเสียแล้ว เพียงแต่ว่าดูเหมือนหนังสือเกี่ยวกับมารยาทต่างๆนั้น จวนอ๋องมีจำนวนพอๆกันกับหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์เลยทีเดียว ไม่มีอะไรไม่เหมาะสมพะยะค่ะ พ่อบ้านตอบกลับเสียงเรียบ ให้คนเหล่านั้นได้เข้ามาเห็นจำนวนของที่พระชายาได้รับจากฝ่าบาทเสียหน่อยก็ดี จะได้รู้กันไปเลยว่าตอนนี้ฝ่าบาทมีไมตรีให้จวนอ๋องแค่ไหน ให้พวกเขาเข้ามา พ่อบ้านหันไปสั่งกับบ่าวชาย คนที่เข้ามารายงานเรื่องราว ได้ขอรับ หลังจากคนกลุ่มแรกก็ตามมาด้วยคนกลุ่มที่สอง พื้นที่ภายในห้องโถงถูกใช้ไปอย่างรวดเร็ว ปริมาณของก็มากขึ้น และนั่นทำให้ฮวาเฉินรู้สึกตื่นเต้นมากทีเดียว นางยังไม่เคยได้รับของขวัญมากมายขนาดนี้มาก่อนเลย เหตุใดถึงมาส่งของขวัญ ให้ในเวลาไล่เลี่ยกันหมด แทบจะทุกกลุ่มกันนะ ฮวาเฉินขมวดคิ้ว แล้วเปรยออกมา แต่ยังไม่ทันที่พ่อบ้านจะตอบกลับ นางก็หาคำตอบได้ก่อนแล้ว คงเป็นเพราะพวกเขา รอดูท่าทีของฝ่าบาทก่อนใช่หรือไม่ เวลาที่จะให้ของขวัญกับใคร ก็ต้องดูท่าทีของคนที่มีอำนาจมากที่สุดเสียก่อน ถูกแล้วพะยะค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจำนวนของขวัญของกลุ่มที่มาหลังๆ จะมากขึ้นเรื่อยๆเสียด้วย ฮาวาเฉินตั้งข้อสังเกต พวกเขา รู้จำนวนของขวัญ ที่ฝ่าบาทพระราชทาน แล้วก็พยายามจะให้มากขึ้น แต่ไม่มากเกินกว่าฝ่าบาทใช่หรือไม่ นางเริ่มจะเข้าใจวิธีการคิดของคนเหล่านี้เสียแล้ว หากนางติดประกาศที่หน้าโรงหมอว่าใครบริจาคมากที่สุด จะสามารถดึงคนให้มาบริจาคเพิ่มอีกได้หรือไม่นะ ถูกแล้วพะยะค่ะ ดูเหมือนพระชายาจะนึกอะไรออก แต่ข้ารับใช้อย่ายุ่งเรื่องของเจ้านายดีกว่า เอาไว้พระชายาอยากให้ใครช่วย ก็คงมาบอกเขา หรือไม่ก็บอกท่านอ๋องเองอยู่แล้วล่ะนะ พระชายาพะยะค่ะ มีของที่อยากดูต่ออีกหรือไม่พะยะค่ะ ข้าว่าจะไปอ่านหนังสือเล่มที่ตระกูลตู้ให้มาเสียหน่อย หลังทำบันทึกเสร็จแล้ว เอามาให้ข้าดูอีกรอบก็แล้วกัน ดูดูแล้วก็มีแต่ของเดิมๆ ถ้าไม่ใช่พับผ้าก็จะเป็นเครื่องประดับ หรือไม่ก็เป็นสมุนไพร พะยะค่ะ พ่อบ้านรับคำ พระชายาไปแล้ว งานก็น่าจะเดินเร็วขึ้น เพราะไม่ต้องรออีกฝ่าย สำรวจสิ่งของต่างๆ ให้เสร็จก่อน ถึงจะดูของชิ้นถัดไป พวกเราไปกันเถอะ ไปไหนหรือเพคะพระชายา คำถามของเซียงเซียวที่ถามออกไป ทำเอาลู่เหรินและสาวใช้บางคนขมวดคิ้ว แต่พวกนางก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคนตรงหน้าจะไปที่ไหน แม้จะไม่กล้าเสียมารยาทก็ตามที ไปอ่านหนังสือที่สระบัว ไปสระบัวต้องเพิ่มจำนวนสาวใช้ด้วยนะพะยะค่ะ พ่อบ้านที่รับฟังอยู่รีบกล่าวแทรกขึ้นมา ทำตามที่ท่านอ๋องสั่งไว้ได้เลย ฮวาเฉินยอมรับแต่โดยดี พ่อบ้าน ฮวาเฉินเล่า เมื่อหยินเยี่ยกลับมาถึงจวน ก็ถามหาพระชายากับคนที่รอรับเสื้อคลุม ตามปกติ เวลานี้นางก็จะมารอรับเขาด้วยนี่ พระชายาอ่านหนังสืออยู่ที่สระบัวพะยะค่ะ เมื่อครู่เขาก็ให้สาวใช้ไปแจ้งแล้วนะ แต่พระชายาก็ยังไม่มา หรือว่าจะกำลังมา แต่ต้องเดินช้าๆ วันนี้มีของขวัญจำนวนมากเลยทีเดียว หยินเยี่ยทักขึ้น เมื่อหันมองเข้าไปเห็นจำนวนสิ่งของต่างๆในห้องโถง พะยะค่ะ กระหม่อมกำลังทำรายการสิ่งของให้อยู่พะยะค่ะ แบ่งตามรายชื่อผู้ให้ด้วยพะยะค่ะ ดี ข้าจะไปหานางที่สระบัวเสียหน่อย เจ้าจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ ท่านอ๋องพยักหน้ารับทราบ เมื่อเช้า เห็นนางกำลังนอนหลับสบาย จึงไม่กล้าปลุก วันนี้เขายังไม่ได้คุยกับนางเลยสักคำเดียว เมื่อเดินมาถึงสระบัว สิ่งที่หยินเยี่ยคาดเอาไว้ก็เป็นจริง เขาหัวเราะในลำคอด้วยความชอบใจ แล้วนั่งลงข้างๆพระชายาที่กำลังหลับตาพริ้ม นางนอนนานแล้วหรือยัง เขาถามสาวใช้ที่อยู่รอบๆ ยังไม่นานเพคะ เพิ่งจะหลับไปเมื่อครู่เองเพคะ หนึ่งในสาวใช้ที่ได้รับหน้าที่ให้ดูแลพระชายาตอบเสียงเบาตามอีกฝ่าย เมื่อครู่พระชายาอ่านหนังสืออยู่ ก็ดูเหมือนตาจะปรือ แล้วก็เริ่มนั่งสับประงก ก่อนจะหลับไป และปล่อยให้หนังสือตกพื้น พอพระชายาหลับ ท่านลู่เหรินก็เลยให้พวกนางมาเฝ้าเอาไว้ ระวังไม่ให้อีกฝ่ายนอนดิ้น จนตกลงมา ให้นางได้นอนต่อ อีกสักครู่ก็แล้วกัน เอาหนังสือที่นางอ่านมาให้ข้า หนังสือที่นางอ่านอยู่จะทำให้นางเบื่อ จนหลับไปหรือไม่นะ เมื่อรับมาดูก็เป็นหนังสือแพทย์ที่ตระกูลตู้ส่งมาให้จริงๆเสียด้วย พวกเจ้า มีอะไรก็ไปทำเถอะ ข้าจะดูแลนางเอง เพคะ ในเมื่อท่านอ๋องพูดถึงขนาดนี้แล้ว พวกนางจะอยู่รับใช้รอบๆก็คงจะไม่ดี แต่จะทิ้งคนทั้งคู่ไปเลยก็ไม่ได้ บรรดาสาวใช้ จึงทำได้เพียงออกไปยืนรออยู่ที่ด้านนอกของศาลาริมสระบัวเท่านั้น เมื่อรอบข้างไม่มีใครอื่นอีก หยินเยี่ยก็เริ่มอ่านหนังสือในมือบ้าง อยากจะรู้นักว่าพอจะมีวิธีการใกล้ชิดกับพระชายาในช่วงที่นางท้องอยู่ได้หรือไม่ แล้วเขาก็รู้สึกกระดากปาก เกินกว่าจะถามกับหมอหลวงคนไหนที่รู้จักเสียด้วย เขาถอดรองเท้า แล้วก็ดึงขาขึ้นมานั่งขัดสมาธิบนที่นั่ง เอนตัวไปพิงพนักที่อยู่ด้านตรงข้ามกับพระชายา ฮาวาเฉิน ตื่นได้แล้ว ฮาวาเฉินค่อยๆลืมตาขึ้นมา ตามเสียงเรียก ฝ่ามือของใครบางคนสัมผัสมาที่แก้มของนาง ทั้งยังเรียกชื่อนางเบาๆ ท่านหญิงเยี่ย หญิงสาวส่งยิ้มหวานให้อีกฝ่าย ไปกินอาหารเย็นเสียก่อน แล้วค่อยกลับไปนอนต่อที่ห้องดีหรือไม่ ฮาวาเฉินมองไปตามทิศทางที่แสงสีแดงซึ่งเกิดจากพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสาดส่องไปทั่ว ครั้งแรกที่เห็นรู้สึกได้ถึงความเศร้าอย่างลึกซึ้ง แต่ครั้งนี้ พระอาทิตย์ตก เมื่อมองจากที่นี่ งดงามที่สุดแล้ว หยินเยี่ยซึ่งสังเกตเห็นท่าทางของฮาวาเฉิน เปรยขึ้นยิ้มยิ้ม นั่นสิ สวยงามเหลือเกิน ดูสวยงาม ยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ที่นี่ดีจริงๆ ฮาวาเฉินเริ่มทำเสียงอู้อี้ อย่าร้อง ไม่ได้มีอะไรน่าเศร้าเสียหน่อย นางร้องไห้อีกแล้ว เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ท่านอ๋องรีบเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ โอบกอดพระชายาเพื่อปลอบโยน เอาล่ะ หิวหรือยัง ไปกินอาหารเย็นกันเถอะ ฮาวาเฉินอืออในลำคอเบาๆ หม่อมฉันจวงซูเหรินเพคะ ซูเหรินที่ได้รับอนุญาตให้นั่งลงบนที่นั่งถัดไปจากฮาวาเฉิน แนะนำตัวด้วยความประหม่า หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาพระชายาชวนนางมาเยี่ยมพระปิตุฉาของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน นางก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ซูเหรินอย่างนั้นหรือ ฮาวาเฉินเคยเล่าเรื่องของเจ้าให้ข้าฟังแล้ว มารดากับพี่สาวสบายดีหรือไม่ หวี่เหลียงหัวเราะในลำคอ ท่านแม่กับพี่หญิงใหญ่ สบายดีเพคะ หญิงสาวตอบ แล้วก็ก้มหน้าก้มตา ถามเรื่องมารดากับพี่สาวนางโดยตรงเช่นนี้ นางจะทำอย่างไรได้ คนตรงหน้าต้องรู้ เรื่องที่ทั้งสองคนพยายามทำอยู่แน่นอน แต่นางไม่ได้คิดจะเสนอตัวมาเป็นชายารองเสียหน่อย สบายดีก็ดี ฮาวาเฉินพูดถึงเจ้าอยู่บ่อยๆ ข้าอยากเจอเจ้ามานานแล้ว เป็นเกียรติของหม่อมฉันแล้วเพคะ ซูเหรินตอบรับเสียงเบา ไม่ต้องเกรงใจไป ดื่มชากินขนมเสียหน่อย ข้ามีเรื่องอยากจะคุยด้วยเยอะแยะเชียวล่ะ หวี่เหลียงหัวเราะเบาๆ นางกำนัลรับใช้สองคน คนหนึ่งยกน้ำชามาให้ซูเหริน อีกคนยกน้ำสะอาดมาให้ฮาวาเฉิน เมื่อจานขนมวางลงบนโต๊ะ ตาของฮาวาเฉินก็เป็นประกายขึ้นมาทันที ฮาวาเฉิน ขนมหวานถึงจะอร่อย แต่ก็อย่ากินเยอะเกินไปเล่า เดี๋ยวจะกินอาหารกลางวันไม่ได้ เจ้าค่ะพี่หญิงใหญ่ ฮาวาเฉินมีท่าทีเขินอายเล็กน้อย ที่ถูกอีกฝ่ายล้อเลียน ใช้ชุดตะเกียบและจานที่เตรียมไว้ แบ่งขนมออกมากิน ตอนนางอยู่จวนอ๋อง ได้กินขนมหวานแทบจะนับครั้งได้เลยทีเดียว แล้วตอนนี้เป็นอย่างไร แพ้ท้องบ้างหรือไม่ หวี่เหลียงถามอาการทั่วไปของหญิงตั้งครรภ์ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ แค่รู้สึกเหนื่อยง่ายเท่านั้น ที่เหลือก็ไม่มีอาการอะไรเลยเจ้าค่ะ ฮาวาเฉินตอบอย่างอารมณ์ดี พร้อมกับคีบขนมอีกชิ้นเข้าปาก แล้วเจ้าล่ะซูเหริน ได้ยินว่าเมื่อก่อนชอบไปที่โรงหมอ ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว ทำอะไรบ้างหรือ ตอนนี้ก็อยู่ที่จวน หรือไม่ก็ไปหาพระชายาที่จวนอ๋องเพคะ วันเว้น2 วันเลยทีเดียว บางทีก็ต้องไปหาคนอื่นแทน แต่ดูเหมือนว่าช่วงที่นางไปอยู่กับพระชายา เพื่อนของนางคนอื่นก็จะกีดกันนางอย่างไรก็ไม่รู้ แล้วเหตุใดไม่แต่งงานเสียทีเล่า หม่อมฉันไม่มีใครมาสนใจ ก็เลยยังไม่ได้แต่งเพคะ ซูเหลินรู้สึกเหนื่อยใจที่จะตอบ ทำไมเรื่องแบบนี้ นางจะต้องคอยมาแจกแจงให้ผู้อื่นฟังอยู่เรื่อยเลย อย่างนั้นหรือ แล้วเจ้าไม่สนใจใครบ้างเลยหรือ หวี่เหลียงถามต่อ ถ้าเอาแต่ไปอยู่กับฮาวาเฉิน คนอื่นก็คิดว่าอยากจะเป็นชายารองนะสิ แล้วบุรุษที่ไหนจะเข้ามาได้เล่า ไม่มีสนใจใคร เป็นพิเศษเลยเพคะ ซูเหรินตอบเสียงเบา เช่นนั้นเอาแบบนี้ เอาแบบนี้ หวี่เหลียงเพิ่มระดับความดังของเสียง เพื่อเรียกความสนใจจากคนทั้งสอง ซูเหริน เจ้าลองนึกถึงชื่อบุรุษที่รู้จักสักสองคนสิ เจ้าลองนึกด้วยก็ได้นะฮาวาเฉิน ถ้ามีมากกว่านั้นก็ได้ บุรุษที่นางรู้จักอย่างนั้นหรือ ก็มีท่านอ๋องกับอู่ซี ฮาวาเฉินนึกตาม ส่วนซูเหรินก็นึกถึงชายหนุ่มคนอื่นไว้ในใจเช่นเดียวกัน คนที่เจ้านึกถึง หนึ่งในนั้นคือคนที่เจ้ามีใจให้เขา <coughs> ซูเหรินสำลักน้ำชาจนไอเสียงดัง คุณชายตู้นะหรือ หรือว่าคุณชายอิน <laughs> ถ้ามีอยู่ในใจแล้ว เทศกาลซีซีที่จะถึงนี้ ก็น่าจะลองชวนเขาไปเที่ยวดูนะ หรืออย่างไร ให้ข้าจับคู่ให้ก็ได้ ดีจริงๆ ที่อีกฝ่ายก็มีใครอยู่ในใจ ขอเพียงไม่ใช่หยินเยี่ย นางจะช่วยสนับสนุนให้สุดแรงเลยทีเดียว ใครกันหรือซูเหริน ฮาวาเฉินถามด้วยความสนอกสนใจ ดูเหมือนวิธีของพี่หญิงใหญ่ จะได้ผลจริงๆเสียด้วย ไม่มีใครหรอกเพคะพระชายา ซูเหรินส่ายหน้า โบกไม้โบกมือปฏิเสธ แต่ใบหน้ากลับแดงซ่าน เป็นไปไม่ได้ นางน่ะหรือจะชอบคุณชายตู้ ไม่มีทาง ส่วนคุณชายอิน อย่างไร นางก็ไม่ชอบผู้ชายที่ไร้ความรับผิดชอบแบบนั้นอยู่แล้ว เอาเถอะเอาเถอะ เจ้าไม่บอกก็ไม่เป็นอะไร ถ้าอยากให้ข้าช่วย ก็บอกได้เลยนะ ข้ายินดี หวี่เหลียงหัวเราะในลำคอ วันนี้อากาศไม่ร้อน ไปเดินเล่นในสวนกันดีหรือไม่ ดีเจ้าค่ะ ฮาวาเฉินพยักหน้า ตั้งใจจะไปช่วยพยุงอีกฝ่าย ฮาวาเฉิน เจ้าไม่ต้องช่วยข้า ซูเหรินมานี่มา เพคะ ซูเหรินรีบเดินเข้าไปพยุงอีกฝ่ายทันที ส่วนฮาวาเฉินก็มีลู่เหรินและเซียงเซียวที่ตามมาด้วย ดูแลอยู่ห่างๆ ซูเหริน เป็นใครกันหรือ ระหว่างที่เดินชมสวนอยู่นั้น หวี่เหลียงก็กระซิบกระซาบ ถามกับหญิงสาวอีกครั้ง ซูเหรินอึ้งๆไป ไม่นึกว่าเรื่องนี้จะยังพูดกันไม่จบ ว่าอย่างไร บอกข้ามาสิ เมื่อครู่ หม่อมฉันนึกถึงคุณชายตู้เพคะ ซูเหรินตอบกับเสียงเบา ด้วยความเขินอาย ถ้าให้เลือกระหว่างคุณชายตู้กับคุณชายอิน นางบอกว่าคุณชายตู้ดีกว่า อ๋อ ตระกูลตู้ที่เปิดโรงเรียนแพทย์นะหรือ เลือกได้ดี เลือกได้แล้ว เดี๋ยวนางจะต้องให้ใครส่งข่าวไปบอกอีกฝ่ายเสียหน่อย ว่านางตั้งใจจะจับคู่สองคนนี้ เพคะ ข้าจะไปนั่งพักตรงศาลา แล้วเจ้าก็ไปเดินเล่นกับฮาวาเฉินเถอะ ได้เพคะ ซูเหรินรับคำ คนตรงหน้าคงแค่อยากรู้เฉยๆกระมัง เมื่ออีกฝ่ายถึงที่แล้ว นางก็เดินกลับไปหาพระชายา ได้เข้าวังก็รู้สึกแปลกตาดี แต่ก็เกรงมากด้วยเช่นกัน ผิดกับตอนที่อยู่กับพระชายาลิบลับเลย
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ